โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับ KruThan Farm นะครับ by ครูธันประธรรมนะครับ มื้อนี้นะครับ พ่อพันธุ์คุณครูกลับขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปปฏิบัติหน้าที่เนาะอันนี้คือน้องๆครับรู้จักกันครับที่สนิทกันเนาะเพื่อนเอาไปผสมนะครับเนาะ นะครับอันนี้คือยืมไปผสมที่คอกนะครับแต่ว่าต่อไปก็คือสิบอแล้วนะครับเนาะ นะครับถามว่าเขาเนี่ยที่เขาเอาไปเขาก็ดูแลดีครับ ดูแลเหมือนที่เราเลี้ยงเลยนะครับก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับอันนี้คุณสองนะครับ พ่อพันธุ์ของคุณครูซื้อคุณสองนะครับนี่คือ F3 นะครับที่คุณครูเอามาพัฒนาสายพันธุ์ตอนนี้บ่ท่านมีลูกเขานะครับเนาะเพิ่งจะผสมไปเดี๋ยวคุณครูพาไปเบิ่งแม่เขาเนาะ แม่ที่ผสมไปก็คือแม่แก่คุณครูนั่นแหละ แม่เฒ่าคุณครูนะครับเนาะ คุณครูปล่อยรอบนี้ก็คือสิปล่อยให้ เดี๋ยวทิ้งปล่อยให้สี่แม่นี้ผสมนะครับ นี่ฮะเมื่อเช้านี่ตัวนี้นี่ผสมไปแล้วนี่ครับนี่ตัวนี้ก็ผสม แต่ไม่รู้ว่าติดไม่ติดแต่ว่าแม่แก่น่ะท้องแล้วคุณครูแม่เฒ่าคุณครูอีเฒ่าคุณครู ครับคุณแม่เขาเนี่ยอันนี้ท้องแล้วนะครับถ้าเกิดท้องก็จะอยู่ประมาณ2 เดือน นะครับ2 เดือน คุณครูก็ซื้อมาพัฒนาสายพันธุ์นะครับเราเป็นบอนะครับแม่พันธุ์ของเฮาบ่ได้ว่าโอ้เป็นบอ F1 F2 แล้วนะครับเพราะว่าเราตีเฮาตี F บ่ได้ดอก เพราะว่าอย่างแพะของเราก็คือเป็นแม่ลูกผสมมานะครับแต่เขาเราเลือกเขาคอแดงนะครับแต่ทีนี้อย่างพ่อตัวนี้ ลูกเอฟลูกอะไรเราจะวัดจากความเป็นพอของเขาที่เป็นร้อยเนาะแต่อย่างแพะเราก็ไม่ได้ว่าเลือดร้อยนะครับก็เลือดสูงแต่ว่าเขาหุ่นดี นะครับพี่สองหุ่นดีรอนะครับเห็นไหม มาแล้วก็นอนนะครับเดี๋ยวปล่อยนะครับก็คงจะ จับยานมลูกๆเขาจับยานมซะ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคุณสองชัดๆนะครับ เพิ่งเอาไปนะครับคุณครูก็คิดค่าผสมแค่ตัวละ700ครับ อันนี้ให้น้องๆเขานะครับเนาะ เพราะว่าคอกนั้นเขาก็คุณครูก็ซื้อเขามาจากคอกนั้นแหละ คอกที่คุณครูพาไปนั่นแหละ นะครับ คุณสองสิกินอาหารกินเงียไปท่านไปกินหญ้าแห้งไม่เป็นหรอกคุณสองนะครับก็ เพิ่งจะมานะครับแล้วก็แบบปล่อยเดินตามหลังเหมือนหมาเลยนะ <laughs> ย่างน้ำกลนมาเลยคุณสองแสนรู้มากนะครับรู้สึกว่าสิอ้วนนะฮะอ้วน อาจจะเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยผสมกันนะครับนี่คือคุณแม่ นะครับเป็นลูกผสมบอของคุณครูนี่แหละ ลูกกระทบบอนะครับเนาะ ส่วนนี้คือตัวผู้นะครับ อันที่จริงเขาก็จะ มีตัวผู้ มาละ เขาจะ เล่นน้ำข้นครับ นะครับ อ้วนนะครับนี่คือลูกผสม F3 ครับ ก็เพิ่งจะได้อาจจะ คุณครูเบิ่งบ่เป็นนะดูฟันดูอะไรยังไม่เป็นครับ แต่เราคือตอนที่เข้ามาก็ดูปีกว่านะเจ้าของเขาจะดูเป็นคนน้องๆเขาที่สนใจ เขาจะดู เลือดแพะหรือว่าดูอายุแพะจากฟันครับ ทีนี้คุณครูดูไม่เป็นนะ เดี๋ยว นี่ครับ ก็วันนี้ก็มีหญ้าสดนะครับคุณครูเกี่ยวมาจาก บ้าน นะครับ เดี๋ยวคุณสองต้องกินหญ้าแห้งนะคุณสองนะหัดกินหญ้าแห้งนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวลูกเขาท้องกับอ้วนครับสุดนี้เนาะ เดี๋ยวตกนะ ครับ ดื้อ ครับมันอันนี้หักว่าท่านซ่อมแซมนะครับว่าเขา ก็ เมื่อเช้าคุณครูได้เฮ็ดถ่ายพยาธิให้นะครับชุดแม่พันธุ์ทั้ง4ตัวนะถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีด ADE 3E ให้ครับ ฉีดตัวละ2 cc ให้นะครับ ก็เดี๋ยวก็คงต้องรอใช้เวลาสักพักนึงครับใส่เวลาสักพักนึงกว่าฤทธิ์ยาเลือดเสียจะออกฤทธิ์เนาะแต่ว่าแม่ชุดนี้คุณครูบำรุงโดยอาหารขนแล้วก็ได้ผิวถั่วมาแล้วก็อาหารนะครับกำลัง เสียนขึ้นสภาพนะครับเดี๋ยวคงจะถ้าสมบูรณ์พันธุ์อ้วนขึ้นจักน้อย ก็คงจะได้กลับสัตว์แล้วครับกับสัตว์แล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวคุณสองก็จะผสมเนาะเดี๋ยวใช้พ่อพันธุ์เราก็จะผสมครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้แม่นี่อ้วนมากนะครับแม่นี่สมบูรณ์พันธุ์ดีกินเก่งนะครับเพราะว่าเขา เลือดพอเขาบ่อเนาะบ่อที่คุณครูเห็นจริงๆก็คือเป็น บ่อ พ่อของเขาน่ะเป็นบอเลือด 70แล้วครับเนี่ยลูกก็มาก็เลยตัวใหญ่นะครับแล้วก็กินเก่งเนาะแล้วก็อ้วนเร็วนะครับเนาะคุณสมบัติดีๆของ ข้อดีของแพะบอเลยครับเพราะว่าเขาจะ สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ได้น้ำหนักกินน้อยแต่สร้างน้ำหนักได้เร็วนะครับก็คือเพราะคุณสมบัติของบ่อนะครับอันนี้คือปีกว่าๆนะครับจะเข้า2 ปี หุ่นดีนะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก้นนะครับพี่น้องคุณครูเห็นแล้วคุณชอบเลยก็ไปซื้อมานะครับ นี่ฮะ โอเคครับก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันเนาะเรื่องของการใช้พ่อพันธุ์ผสมจริงนะครับลูกผสมบอแล้วก็ การทำโปรแกรมก่อนผสมก็คือพวกAD3E แล้วก็ ถ่ายพยาธิให้ครับพี่น้องเตรียมทุกคอกเนาะ2 ลูก2 เดือนขึ้นไปเด้อจังเฮ็ดพยาธิพี่น้องมันจังสิบ่ส่งผลต่อลูกเนาะอาจจะท้องเสียหรือยังไงครับ อันนี้ก็เป็นชุดแม่สาวนะนี่คือแม่สาวที่เขาว่าเอาเนื่องจากว่าเล็บเขาไม่สวยครับคุณครูกับ
อันนี้ก็เป็น
ปกติคือถ้าเกิดเขาสวยเนาะคงจะไปแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรเราก็จะเลี้ยงเป็นขยายสายพันธุ์นะครับเอาพันธุกรรมเขาไว้นะครับทองนี่เป็นลูกของพ่อพันธุ์ของคุณครูนะครับเป็นลูกของพ่อพันธุ์ของคุณครูเองคือคุณสองนี่แหละครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวต้องเช็คอีกเทื่อนึงบ่มั่นใจครับตัวนี้ แต่ว่าแม่แก่นะมั่นใจว่าท้องแล้วเพราะแม่แก่บอกกลับสัตว์มา2 เดือนแล้วครับ เขาไม่กลับสัตว์นะครับ นี่ฮะ เนี่ยครับเนี่ยไม่กลับสัตว์ ก็ ปกติเขาจะอยู่ฝูงเนาะเดี๋ยวคุณครูจะมา บอกเรื่องของการแยกลูกแยกแม่เวลาคลอดลูกนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันอีกคลิปหน้านะครับ ว่าเรามีเทคนิคจังใดนะครับแต่ทีนี้คือคุณครูทำแล้วคุณเห็นข้อดีข้อเสียนะครับก็เลยสิมาแบ่งปันนะครับว่าเขาควรสิ แยกตอนเขาคลอดลูกเอามาดูแลกี่วัน นะครับเขาถึงจะเข้าฝูงได้ถ้าเขาบอกย่อมนะครับว่า ถ้านานกว่านั้นมันจะมีเกิดผลเสียอีกอย่างแน่นะครับเนาะโอเคครับก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับKruThan Farmนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้บ่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับเนาะวันนี้ก็พามาชมคอกแพะเล็กๆคือเก่าครับ ก็มาเบิ่งพ่อพันธุ์คุณครูกลับมาใหม่แล้วนะครับ รอบรอก็ฝากติชมน้ำเด้อครับเด้อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสิเป็นคลิปนั้น สวัสดีครับ